คริสได้รับข่าวสารจากสถานทูตไทยในฝรั่งเศสค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้ผู้คนติดจำนวนมากกว่า 20,000 คนต่อวัน ทางรัฐบาลฝรั่งเศสจึงให้ปิดศูนย์การค้าที่มีขนาดใหญ่กว่า 20,000 ตารางเมตร นั่นก็คือ IKEA และพวกเราตอนนี้ก็ไม่มีจานข้าวกินกันค่ะ Bonjour, bonjour à tous.
Allez, ça y est. Allez, ça y est. Ça y est. Elle est excited, elle est excited.
Bonjour. เอ้ย darling.
Bonjour, bonjour à tous. <laughs>
Bonjour, bonjour à tous. Bienvenue à Papillon World. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ค่ะเป็นวันแห่งฤดูกาลของรถของหน้าหนาวนะคะ เราก็ตัดสินใจว่าเราจะมาซื้อจานใหม่เข้าบ้านค่ะ ต้องมาที่นี่เลยนะคะ IKEA ตามกันไปดูค่ะว่ามีอะไรให้เราเลือกแล้วก็ลดราคาลดขนาดไหนนะคะ ตามไปดูกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้คริสและคุณพี่เข้ามาอยู่ใน IKEA แล้วนะคะ เริ่มกันเลย เดี๋ยวเรามาเลือกสีกระดาษกันนะคะ นี่ ต่อไปก็เป็นที่รองจานนะคะ เอาแบบนี้ดีกว่าเปียกได้ด้วย มีสองสี ที่ชงชาสำหรับ1คนนะคะ แบบน่ารักมากเลยอ่ะ จัดค่ะ 8 ยูโร 99 น่ารักมากเลยอ่ะ ชอบชอบชอบ บอกว่าจะมาซื้อแต่จาน นี่เดินยังไม่ถึงจานเลยค่ะ
Il n'y a pas laissé.
กระบอกน้ำอันนี้ดีมากเลยอ่ะ มีหลอดให้ด้วย ดูสิ อันนี้ดีมาก ใส่อาหาร นี่ฝาปิด สวยมากเลย ซื้อมา4อันเลย ชอบ ต่อไปก็เป็นงานแก้วไวน์แก้วแชมเปญนะคะ ตอนนี้กำลังแบบเลือก เพราะว่ามีหลากหลายไซส์มาก C'est bien แก้วละ3ยูโร 99ชอบแก้วเนี้ย
Mais bière gris, il n'y a pas.
สวย This one ก็เบลนะ
Non.
เซ็ตกองเนาะ อันนี้ดีกว่า โอเค
C'est ça.
เซตนี้ก็สวย 6 ชิ้น 12ยูโร99 ต่อไปก็แก้วสำหรับเสิร์ฟวิสกี้นะคะ ชอบ
And it's strong more than this one.
Yes ใบละ2ยูโร 99
Ça, c'est bien ça. You can put water, you can put liquid.
โอเค Combien six
Six.
D'accord ต่อไปก็แก้วของตะกิล่านะคะ โอ้ยเซตนี้สวยอะ สามีจะยอมกินเซตชมพูไหมอะ บอกจากใจเลยนะคะ คือจานอะตัวเลือกน้อยมากเลยอะยังไม่ถูกใจอะ เดี๋ยว ต้องไปหาจานต่อไปค่ะ เพราะว่าคริสมองว่ามันคุณภาพดีนะคะ ออกแบบแบบเรียบง่ายอะแต่คิดไม่ชอบอะคิดอยากได้แบบลายๆอะเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อดีกว่า ค่ะเพื่อนๆ ในที่สุดก็ไม่ได้จานค่ะ ถึงเวลาคิดเงินแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับการซื้อของเข้าบ้านที่IKEA ค่ะ ก็คือเครื่องครัวนะคะ แต่ปรากฏว่าไม่ได้จานค่ะ นี่คือจานชามช้อนส้อมที่เซตเก่านะคะ คริสใช้มาประมาณ 2 ปีกว่าแล้วอะค่ะ ก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องส่งผ่านไปให้คนอื่นใช้ต่อค่ะ ค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่ติดตาม Vlog ของคริสจนจบ แล้วพบกัน Vlog หน้าค่ะ โอเค Au revoir, à la prochaine.